มูลนิธิเนี่ยมีงานสำคัญ 3 งาน ซึ่งงานแรกเนี่ยเป็นงานให้บริการประชาชน เรียกว่างานพิทักษ์สิทธิผู้บริโภค ซึ่งอาจจะมีคนเรียกว่าเดือดร้อนถูกละเมิดสิทธิ์มาก็ผ่านงานรับเรื่องร้องเรียนให้คำปรึกษาให้คำแนะนำจนกระทั่งไปสู่การฟ้องคดี งานที่2เนี่ยก็คือเราเชื่อว่าในฐานะผู้บริโภคเนี่ยคุณมีพลังในตัวคุณเอง เพราะฉะนั้นเราก็จะเน้นการให้ข้อมูลผู้บริโภคเพื่อที่จะซื้อของ อย่างเช่นก่อนวิกฤตโควิดเราเจอ PM 2.5 ถูกไหม เราก็ทดสอบเครื่องกรองอากาศ เราก็บอกผู้บริโภคเลยว่าคุณควรจะซื้อเครื่องกรองอากาศยี่ห้อไหน เพราะบางเครื่องเนี่ยมันกรองได้เท่ากับกรงหมาเท่านั้นเอง คุณไม่ควรจะซื้อ ถ้าคุณรู้ข้อมูลเหล่านี้มันก็มีพลังที่คุณจะไปซื้อ ผู้ประกอบการเนี่ยก็พัฒนาสินค้าให้มันมีคุณภาพมากขึ้นในท้องตลาด ก็เรียกว่าข้อมูลเหล่านี้ก็เป็นที่ชื่นชอบของผู้บริโภคมาก เพราะที่ผ่านมาในอดีตเนี่ยเราไม่เคยเลยที่จะบอกว่าคุณควรจะซื้อของยี่ห้ออะไร เราบอกแต่ว่าน้ำปลาไม่มีโปรตีนพออาหารไม่ดีแต่ไม่เคยบอกยี่ห้อ แต่เราคิดว่าสิ่งที่มูลนิธิประสบความสำเร็จก็คือการสร้างวัฒนธรรม การเปิดเผยยี่ห้อสินค้า แล้วก็ไปสร้างความเปลี่ยนแปลงในการผลิตให้คนสนับสนุนสินค้าที่ดีที่มีคุณภาพผ่านการทดสอบของนิตยสารฉลาดซื้อ ซึ่งเป็นนิตยสารรายเดือน ส่วนงานที่ 3 ซึ่งเป็นงานสำคัญมากก็คืองานนโยบาย จากความทุกข์ของผู้บริโภคเนี่ยมันก็ถูกไปออกแบบเป็นนโยบายที่ควรจะทำแล้วก็นอกจากนโยบายของผู้บริโภคแล้วเนี่ยเรามีนโยบายเฉพาะด้านนะฮะอย่างเช่น นโยบายด้านอาหารและยา นโยบายด้านที่อยู่อาศัย นโยบายเรื่องพลังงานแสงอาทิตย์ นโยบายเรื่องพลังงาน นโยบายเรื่องบริการสาธารณสุข หรือนโยบายกลางที่เราทำร่วมกันก็คือเรื่องสภาองค์กรผู้บริโภคนะฮะซึ่งทั้งหมดเนี่ยมีอยู่ 7 ด้านที่สำคัญ แต่ว่าสภาองค์กรผู้บริโภค ซึ่งกฎหมายเนี่ย มีมานานแต่ว่าไม่เกิดสักทีนะฮะตั้งแต่รัฐธรรมนูญ 40 ที่ให้มีกลไกของผู้บริโภค จนกระทั่งมีกฎหมายออกมาตามรัฐธรรมนูญว่าด้วยการจัดตั้งสภาองค์กรผู้บริโภค ขณะนี้ เรียกว่า จะครบปีแล้วสภาองค์กรผู้บริโภคก็ยังไม่เกิดนะฮะนี่ก็เป็นงานที่มูลนิธิทำมาใน 3 ด้านที่สำคัญนะฮะ จริงๆเราก็ชัดเจนมีนโยบาย work from home นะฮะแต่งานไม่ได้ลดลงเลยนะอย่างเช่นงานทดสอบเนี่ยเราก็รู้ว่าคน กักตุนอาหาร เราก็เปลี่ยนการทดสอบมาเรื่องการใช้ชีวิตของคน อย่างเช่นดูความเค็มของบะหมี่สำเร็จรูป โจ๊กอะไรเงี้ยนะฮะก็คือมาดูเรื่องที่ใกล้เคียงเขาหรืออย่างเช่นทีมที่เรามีการเฝ้าระวังผลิตภัณฑ์สุขภาพออนไลน์ ถูกไหมฮะเราก็เปลี่ยนจากผลิตภัณฑ์สุขภาพเนี่ยมาดูเรื่องหน้ากากอนามัยดูเรื่องราคาดูเรื่องเจลแอลกอฮอล์ทดสอบเจลแอลกอฮอล์อะไรต่างๆเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นเราคิดว่างานมันไม่ได้ลดลงนะฮะเพียงแต่ว่าโอเคเราก็อาจจะไม่ได้ไปซื้อของในตลาดสินค้าบางอย่างมาทดสอบเหมือนเดิมแต่ว่าเราก็อาจจะมีระบบสต็อกส่วนหนึ่งนะฮะเราก็เน้นเรื่องการทดสอบที่ใกล้เคียงกับผู้บริโภคแล้วเราพบว่าปัญหาผู้บริโภคไม่ได้ลดลงเลย แล้วก็ที่สำคัญมากที่เข้ามาเนี่ยก็เป็นเรื่องการเดินทางซึ่งเดิมมีความอิสระเสรีที่จะเดินทางถูกไหมฮะแต่พอคุณเจอสถานการณ์โควิดเนี่ยหลายคนก็ถูกสายการบินเอาเงินไปฟรีๆโดยที่ไม่คืนเงินเลยทั้งที่รัฐบาลอาจจะมีกติกาแต่เรื่องจริงมันไม่ได้ง่ายเหมือนที่รัฐบาลพูดนะฮะอย่างเช่นคุณบอกว่าถ้าจองก่อนวันที่21 กุมภาพันธ์ทุกคนได้คืนเงิน 100% ถ้าใครจองหลังจากนั้นได้ 50% ถ้าแจ้งก่อน 30 วันถ้า แจ้งก่อน 15 วันก็อาจจะได้น้อยลงไปอีกแต่ว่าเรื่องจริงคือถึงแม้ว่าจะจ่ายตามนี้ก็ไม่ได้นะคะหรือว่าการจองบริษัททัวร์การอะไรเนี่ยปัญหาพวกนี้มันมากมายนะฮะเราใช้วิธีรับออนไลน์มากขึ้นแต่ก็ยังมีคนเข้าไปที่มูลนิธิอยู่นะฮะแต่ว่าก็น้อยมากด้วยความที่เราก็ประชาสัมพันธ์เลยว่าเรามีเบอร์ตรงที่คุณสามารถมาร้องเรียนออนไลน์ได้นะคะแต่ว่าเรื่องความทุกข์ของผู้บริโภคไม่ได้น้อยลงเราจะเห็นการเอาเปรียบที่มากขึ้นหรือแม้แต่ทั้ง กติกาต่างๆเนี่ยก็ยังเป็นปัญหาอยู่ มูลที่มันเหมือนกับเป็นบุคคลที่3เพราะนั้นเข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ยก็ทำให้การเยียวยาของผู้บริโภคเนี่ย ได้มากขึ้นแต่ด้วยความที่เราอาจจะเรียกว่ารับเรื่องร้องเรียนเนี่ยเป็นจุดส่วนหนึ่งที่ทำให้เราไปเชื่อมโยงกับการทำงานเกี่ยวข้องกับโควิดโดยตรงคือมูลนิธิเนี่ย ได้รับเรื่องร้องเรียนจากนิติบุคคลอาคารชุดที่หนึ่งนะฮะว่า ในนิติบุคคลเนี่ยมีคนติดโควิด แล้วก็เขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะต้องจัดการยังไงเขาจะต้องแจ้งใครณสถานการณ์ตอนนั้นที่ประมาณต้นเดือนมีนาเนี่ยเขาจะต้องแจ้งใครบ้างห้องเนี่ยจะต้องจัดการยังไงคอนโดจะต้อง รักษาความสะอาดยังไงคือเรียกว่าไม่มีข้อมูลเลย เราก็บอกเขาว่าโอเคเดี๋ยวเราจะโทรไปถาม1422ให้ว่ามันจะต้องรายงานยังไงแต่เบื้องต้นก็บอกเขาไปว่าเฮ้ยคุณไปที่เขตเลย ไปที่ศูนย์บริการสาธารณสุขที่ใกล้ที่สุดนะฮะตอนนั้นนะฮะ เราเองเป็นคนโทรไป 1422 โทรอยู่ครึ่งวันโทรไม่ได้ ด้วยความที่ตัวเองก็มีโอกาสเป็นบอร์ดสปสช.ก็รู้จักปลัดกระทรวง ก็เขียนไลน์ไปถึงปลัดกระทรวงว่าเราอยากปรับปรุงหน่วยรับเรื่องร้องเรียน 1422 ของกรมควบคุมโรค เราก็อยากจะรู้สึกว่าเอ้ยเราเข้าใจเลยว่าเอ้ยคนมันคงโทรไปมาก จนไม่มีคนรับสายนะฮะแล้วเขาก็คงรับไม่ไหวนะฮะเราก็คิดแบบ เข้าใจเลยบรรยากาศที่เวลาคนมันมีความทุกข์และไม่รู้จะปรึกษาใครเนี่ยก็เลยบอกว่าเราขอไปเป็นอาสาสมัคร พวกเราจะหาอาสาสมัครไปช่วยปลัดก็เปิดช่องเลยให้คุยกับอธิบดี จนกระทั่งได้มาคุยกับคุณหมอสุทัศน์นะฮะซึ่งก็ต้องชื่นชมคุณหมอสุทัศน์ด้วยก็เปิดช่องให้พวกเราให้มูลนิธิเนี่ยรับอาสาสมัครไปช่วยปรากฏว่าอาสาสมัครล้นมากเลย เรียกว่าการแชร์ว่าจะเป็นอาสาสมัครของมูลนิธิเนี่ยไปถึงกลุ่มคนกว้างขวางมาก ก็ต้องขอบคุณเราอาจจะไม่ได้ติดต่อทุกคนครบถ้วนด้วยซ้ำไปนะฮะแต่ว่าคนที่ต้องการความเป็นอาสาสมัคร ซึ่งนี่ก็คือจุดแข็งของสังคมไทยที่เราคิดว่าความสนใจอยากช่วยเหลือผู้คนในแผ่นดินนี้เนี่ยมันยังมีอยู่มากมายมหาศาลนะฮะและนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราเข้าไปเกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือคนที่รับเรื่องร้องเรียนทางโควิดโดยตรง แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นในการมาดูเรื่องการเข้าถึงการตรวจของคน คุณภาพการตรวจของโรงพยาบาลต่างๆ ในแง่ของการตรวจเชิงรุกอะไรเงี้ยค่ะ เรื่องแรกเลยเนี่ยก็คือว่าคนมีปัญหาเรื่องการไปโรงพยาบาล อย่างเช่นไปโรงพยาบาลแล้วอาจจะถูกเรียกเก็บเงินค่าตรวจทั้งที่ตัวเองเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยง เพราะฉะนั้นมันก็ทำให้คนเนี่ยไปตรวจน้อย ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันก็ถูกผลักดันทั้งจากกระทรวงสาธารณสุขเองจากกลุ่มพวกเราที่ทำให้การตรวจเนี่ยมันก็ง่ายขึ้น ใครที่มีความเสี่ยงก็สามารถที่จะตรวจได้ฟรี พอตรวจได้ฟรีเนี่ยมันก็เริ่มเป็นธุรกิจมากขึ้น มันก็ออกไปตรวจเชิงรุก พอตรวจเชิงรุกเนี่ยเราก็พบว่าคุณก็เลือกตรวจที่สบาย อย่างเช่นไปตรวจในเทศบาล ตรวจเจ้าหน้าที่เทศบาล ซึ่งอาจจะไม่มีความเสี่ยงอะไร แต่ขณะที่คนขับรถมอเตอร์ไซค์คนขับรถตู้โดยสาร แม้กระทั่งแม่ค้าในตลาดกลุ่มคนที่ให้บริการเนี่ยกลับไม่ถูกสุ่มตรวจหรือได้รับการตรวจเชิงรุก และเราก็ได้รับเรื่องร้องเรียนจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดด้วยนะฮะว่าเอ้ยไอ้ที่ไปตรวจเชิงรุกเนี่ยมันไม่มีคุณภาพเลย อย่างเช่นคุณไปตั้งตรวจในปั๊ม คนตรวจก็เป็นใครก็ไม่รู้ ไม่ใช่เทคนิคการแพทย์ ไม่ใช่พยาบาลเวชปฏิบัติ ไม่ใช่หมอ แล้วก็นั่งกันโต๊ะ2คน คนตรวจก็มีสิทธิ์ติด คนถูกตรวจก็มีสิทธิ์ติดนะซึ่งขณะนี้มันก็เลยถูกจัดระบบแล้วทำให้มีคุณภาพมากขึ้น แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย นอกจากถูกจัดระบบแล้วเนี่ยการตรวจเนี่ยก็เริ่มมีส่วนร่วมมากขึ้น จะตรวจเชิงรุกกับกลุ่มคนที่เสี่ยงยังไงสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดต้องรู้ ถ้าคุณจะไปตรวจเชิงรุกอะไรเงี้ยเราคิดว่ามันก็ทำให้เกิดการพัฒนาในส่วนนี้มากขึ้นทีเดียว เรื่องไฟฟ้าเนี่ยก็ต้องถือว่าสำเร็จนะฮะคือตอนแรกเนี่ย ให้ลด 3% เราก็จัดกึ่งๆแถลงข่าวไกลๆเลยว่าค่าไฟเนี่ยมันลดได้มากกว่า 3% ซึ่งเราก็เสนอว่าจริงๆมันควรจะลดแบบเป็นธรรม ยกตัวอย่างนะฮะคนที่ไม่ได้ลดเลยค่าไฟฟ้าตอนนี้เนี่ยที่ยังลำบากอยู่เนี่ยก็คือคนที่อยู่หอพัก เพราะว่าคุณไม่ได้เป็นเจ้าของมิเตอร์เอง 2 ก็คือคนที่ใช้ 151 หน่วย คุณต้องเสียเงินเต็มจำนวน เพราะคุณเกิน 150แต่ว่าคุณไม่ถึงเพดานที่รัฐบาลลดราคาของเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ยังเป็นประเด็นอยู่ ซึ่งเราก็มีข้อเสนอว่าจริงๆแล้วเนี่ยควรทำ flat rate คือเราคิดว่าวิกฤตแบบนี้เนี่ยรัฐบาลควรช่วยเหลือแบบทั่วหน้านะฮะเท่ากัน และจะทำให้คนจนเนี่ยมีโอกาสเข้าถึงมากกว่า อย่างเช่นสมมติว่ารัฐบาลเลือกช่วย 1,000 สำหรับค่าไฟฟ้าเนี่ยคนจนได้แน่นอนเพราะคนจนใช้ไม่ถึง 1,000 ใครเกิน 1,000 คุณก็จ่ายตามของคุณไปหรือ 500 บาทหรืออะไรเงี้ยเราคิดว่าช่วยแบบนี้เนี่ยมันทำให้ทุกคนได้รับแน่นอนคนที่ใช้น้อยที่สุดก็ได้รับมากเท่ากัน ความซับซ้อนของค่าไฟก็คือเรามีระบบสำรองไฟที่มากเกินความจำเป็น ระบบความซับซ้อนในกลไกพลังงานเนี่ยมันมากมายมหาศาลเหลือเกินนะฮะเพราะฉะนั้น ยังมีเรื่องที่ต้องทำอีกมากเลยนะฮะเรื่องพลังงานเรื่องความไม่เป็นธรรมเรื่องราคาเรื่องพลังงานแสงอาทิตย์ซึ่งเป็นของเราแต่เราผลิตไม่ได้เราผลิตเขาก็ซื้อถูกบาท68สตางค์เขาขายเรา4บาทเราบอกว่าเฮ้ยเราผลิตได้100เราใช้200เราควรจ่าย100เขาไม่ยอมเขาให้เราขายก่อน168บาท แต่เราจ่าย800บาทอะไรเงี้ยเพราะนั้นมันก็เสียเปรียบคือเรียกว่านโยบายมันไม่เอื้อให้คนใช้พลังงานทางเลือกหรือผลิตพลังงานที่จะใช้จริงๆจังๆซึ่งส่งผลต่อโลกร้อนอะไรต่ออะไรมากมายหวังว่าวิกฤตนี้แล้วเนี่ยจะทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในเรื่องพวกนี้